ค่ะวันนี้นะคะเรามาเปิดศูนย์ซ่อมนะคะของสมาคมผู้พิการนะคะของจังหวัดสมุทรสงคราม นายกสมาคมนะคะพี่สุริยันนะคะก็เป็นคนขอโครงการนี้นะคะจากกองทุนฟื้นฟูของอบจ.
ครับผม
นะคะว่าเราก็เจอกันมาปีนี้ย่างปีที่2 เต็มๆแล้วนะคะว่า
ใช่ ใช่ครับ
ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งนะคะแล้วก็ ว่าต้องการอะไรบ้างนะคะครั้งแรกอ่ะก็ไม่มีสถานที่นายกก็คิดว่าจะ
ครับ
ปรับปรุงใต้อาคารหอประชุมจะให้ทำศูนย์ซ่อมคราวนี้มันช้าไป
ครับ ใช่ครับผม
นะคะพี่ก็มาเปิดตรงตึกนี้นะคะเป็นตึกสมาคมด้วยใช่ไหมคะ
เอ๊ะ ครับผม
ก็ขออุปกรณ์นะคะในการซ่อม
อุปกรณ์ ซ่อมแจ
นะคะว่าซ่อมวีลแชร์นะคะ
รถโยก
เรา รถโยก แล้วอะไรคะ
แล้วก็ไม้เท้าขาวหรือ
ไม้เท้าขาว
ที่อะไรเนี่ย
พยุงข้าง
เจ้ายุ่งข้างครับ
นะคะสำหรับการเดินนะคะ
การเดินครับ
ก็ฝากบอก พี่น้องประชาชนชาวสมุทรสงครามนะคะทั้ง 3อำเภอเลยนะคะใครมีผู้พิการที่ต้องซ่อมรถมาที่นี่ได้เลยนะคะเราซ่อมให้ฟรีนะคะ
ครับ การ ได้ครับ ใช่ครับไม่ฟรีหามาเลยแต่หรือ เขาเอาไป มาไปได้ผมจะไปรับ ว่ามีพ่วงข้างไปรับ
ไปรับ อ๋อ
แล้ว
เห็นไหมบริการถึงที่เลย
ก่อนนำมาก็ต้องมีบัตร
มีบัตรมาด้วย
เขาจะได้แสดงมา
ใช่ครับ
ค่ะต้องมีบัตรผู้พิการด้วยนะคะ
ใช่ครับบัตรประชาชน
แล้วก็บัตรประชาชน
แต่วันนี้เรามาเปิดศูนย์ที่เนี่ยนะคะ ซ่อมให้ฟรี
ใช่ครับ
นะคะพี่สุริยันก็ต้องเป็นช่างซ่อมกับพี่
ใช่ครับ และแดง
มงคล
มงคลนะคะว่าสองคนก็จะนั่งซ่อม
ใช่
เราก็หมดเวลาทำมาหากินนะคะว่าช่วยบริการประชาชนนะคะนายกก็เลยมีไอเดียนะคะก็คุยกับพี่ว่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราทำโครงการซ่อมจักรยานนะคะเพื่อจะได้เป็นรายได้เสริมนะคะเพราะว่าอุปกรณ์เครื่องมืออะไรเรามีแล้วนะคะแล้วก็ขาดทักษะความรู้นะคะเดี๋ยวทางอบจ.ก็จะจัดโครงการแล้วก็อบรมเรื่องซ่อม
ครับ อืมครับ
นะคะจักรยานที่ง่ายๆก่อนและอาจจะต่อยอดไปในอนาคตข้างหน้าก็มอเตอร์ไซค์นะคะซึ่งมันจะทำให้เรามีรายได้นะคะซึ่ง
ครับ ครับ ครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็กองทุนฟื้นฟูสามารถสนับสนุนได้นะคะ ก็ตรงนี้เป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่เราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับผม
ก็กองทุนฟื้นฟูนะคะก็มีนโยบาย ช่วยเหลือนะคะ ผู้ไร้ สมรรถภาพนะคะผู้พิการผู้ด้อยโอกาสต่างๆนะคะคือต้องการอะไรนะคะก็ทำเรื่องขอไปที่กองทุนฟื้นฟูขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามตอนนี้โครงการของเราก็ กระจายไป3อำเภอแล้วนะคะตามโรงพยาบาลเราก็จะซื้ออุปกรณ์ ให้ยืมใช้นะคะไม่ว่าจะเตียงนอนนะคะ ท่อออกซิเจน นะคะ แม้กระทั่งรถเข็น ไม้เท้าอะไรต่างๆนะคะว่าเราซื้อเสริมให้ทุกปีเลยนะคะบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะคะไปซื้ออันนี้ไปขอยืมได้เลยนะคะยืมได้ตลอดชีพนะคะ เพราะว่าถ้าเก่าหรือต้องซ่อมก็เอามาเปลี่ยนใหม่นะคะก็เป็นโครงการของอบจ.ที่ เป็นเรื่องที่น่าดีใจสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรสงครามสำหรับผู้ด้อยพิการจริงๆ
ครับ คือบริการ คือหนึ่งคือสมมติว่าพี่สมมติว่าคนพิการหรือสูงอายุ มาทำ คือหนึ่ง บอกมาว่าไปรับรถที่ไหน ตรงไหนสมมติว่าเราไปรับรถต้นอำเภออัมพวาผมก็วิ่งเข้าไปรับรถแล้วก็มาซ่อม แล้วก็ มีอุปสงค์คือ เราอยากช่วย คนพิการในจังหวัดเราที่ดีขึ้นหรือ ลดค่าใช้จ่าย ลง ครับ ขอบคุณอบจ.หรือฟื้นฟูประธาน ครับ
กองทุนฟื้นฟูค่ะ
ครับ
จาก
ขอบคุณมากว่าหรือสมาชิก
ขอบคุณค่ะ
ที่มาคมที่มีอยู่ เกือบ เป็นหมื่นนะยังไม่ได้เข้ามาคือเขาไม่รู้ว่าเรา ซ่อมอะไรมากต้องการอะไรมากคือหนึ่ง สมาคมผม ให้บริการคือกู้เงิน ประกอบอาชีพ แล้ว หางานทำมาตรา35หรือมาตรา33ด้วย เนี่ย ทำงานมาตรา35ด้วย
ก็นะคะนายกฟังแล้วก็ปลื้มนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่สุริยันนะคะว่า
ครับก็มีครับ
ขนาดที่มีร่างกายไม่สมบูรณ์นะคะยังมีจิตสาธารณะนะคะช่วยเหลือสังคมนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่น่ายกย่องนะคะพวกเราชาวอบจ.ก็ขอบคุณพี่ที่ได้มาร่วมโครงการกันนะคะ
ครับ ครับครับ
ขอขอบคุณแขกมากเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ทุกคนด้วยค่ะ